สวัสดีครับ ผมปุ้ยเจวีชาแนลเลยครับ อันนี้กูถังใส่น้ำพาไปหาหางหมูแดง
บ่ไหนบ่แซ่บ
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ว่าว่าห้างหมดแดง
พ่อพ่อพ่อเดี๋ยวว่าตะกล้องนี่มานำได้บ่นี่ยังยังไปพุ่นก็ได้
อยู่ไสวะ
กลับมาแล้ว
โอ้ยห่างหน่อยๆหนึงมันสิมีแม่มันจักแม่
ผมมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแม่งแบบ
นอน
น้ำ
นอนฟังนานมากอ่ะ
พี่น้องเห็นบ่ห่างบัวแดงน้อยๆหนึง
เหมือนกับมันเคาะบ้านที่กล้องอ่ะซึมอยู่นั่นแหละ
ตกน้ำเนี่ยแม่ขอยสิหัวเราะ
ว้ายบ่ได้กินดอก
สิพาพี่น้องหัวเราะ
ถึงมาหาแม่งกับผมไม่ได้ อืมเสียงแมวมันมาต่างหากที่มันโดดใส่เลยโอ้ยแมวแมวแมว
อันนี้เขาจะเอาหอนแม่มเด้อพี่น้องเด้อไปใส่ต้มปลาครับ
มันสิมันสิแม่นมัน
ว้ายหน่อยแหน่ในเด้อนี่เด้อ
มันแลนอยู่อันราคาเราแล้วก็ไปโตนไปเฮียนเฮาแล้วก็
หน่อยแหน่ในหน่อยแหน่ใน
แลนไล่หนูแล้วน่ะ
บ่เห็น
โตนไปเสียเราอยู่พุ่นอันคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่น
ย่าน
นี่
นี่ห้างหนึ่งอยู่ตารางเห็นไหม
มันบ่ได้ อันบ่ฮู้จัก
ห้างหนึ่งอยู่ลุง
ใส่ใส่ใส่ลุง
นั่นแหละแม่ว่า
พวกผมเซาแลน
บ่แมน
บัดนั้นแม่งสิอยู่เฮียนผู้เดียวได้ติ
อันนั้นแมวเนี่ยโอ้อยู่แมวน่ะอยู่
ไป
พวกผมเซาอยู่กับแมนกับแมวแต่อันนี้พวกแมนเลย
เอายางเลาะฟังเด้อบ่เนี่ยยางหาในป่าอยู่ข้างนี่แหละ
ตัวก็จะเป็นยก
ว่างก่อนเด้อมันมีหนาม
เยอะแต่ละบาทเยอะ
เอ้อ
ไม่รถโซ่เลย
อย่ามาตีใส่ขาฉันนะ
นี่เหรอวะ
ใส่หมดแดง
มื้อนี้เจ้าสิเข้าวิวาห์อ้ายก็มาช่วยงานโอ้น้ำยังว่าปักคือจังงันน้ำบางทีไม่เอาตีนนกเอา
ตามด้วยจักรจันทร์
เป็นคนบ้านเดียวกัน พี่อันไปด้วยไหมสิหนีไปใส่กะบอวี
ไปดิ ไปก็เป็นบ้าไปสิ
อ่ะเราช่วยกันมองหารังมดแดงลูก
พ่อนี่หนูเห็นกองเข้ามาเอ่มอยู่ใกล้ๆอ่ะหลังเอกอ่ะ
นี่นี่นี่ เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย
เอาดิ เอาดิ
มันอยู่ใกล้บ้านไปไหมอ่ะ
แก้บ้านเอาไว้ก่อนใช่ไหม
อืม
เออไป ไปดิมาต่อพี่น้องมา อันนี้ใส่ต้มปลาเฮ้อ
เกือบจะเข้าหน้าหนูแล้ว
ชื่อชื่ออะไรอะลูก
ใบไม้ไงบอไอไปไม่เอกใบ
เฮ้ยไม่เอกไป อันนี้ก็ห้างห้างพี่น้อง ห้างห้าง
มันบ่อยู่แล้วฟังดูแล้ว
วะ
มันมีรูให้ดูด้วยนะเอาแต่
เว้าเว้าอีสานลูกเฮามาอยู่เฮามาอีสานเฮามาร้อยเอ็ดนี่เว้าภาษาอีสาน
บอ หนูอยู่บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์แมนอยู่มื้อนี้เฮามาร้อยเอ็ด
มาลอยเอฟหนูสิพูดแบบนี้นะ
พี่น้องน้อยแน่นในอีกแล้วพี่น้องเนี่ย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 เอิดปูนต้นปุ่นยังหลายปุ่นเขาเอิ้นต้นหยังงันปักติ้วปลาติเอานี่ก่อนครูเอาก่อน
นี่เด้สองอันนี่แหม่
นี่สองอันยืนอยู่นี่
ไม่น่ะน่ะข้างบนน่ะรังมดแดงสองอันน่ะ
พ่อจะเอาไหนล่ะ
เขาสิเอาห้องหมูแดงไปใส่หยัง
ไปใส่ต้มปลาปลา
อ๋อ
ใส่ใส่มดแดง
คอ นี่นี่นี่เอาว่างว่างวันนี้เดี๋ยวพ่อจะเด็ดมา
โอ้ยเขาบ่มีใคร
มันบ่แม่นไข่ว้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วว้ายเขาจะเอาตัวมันพี่น้อง เราเน้นตัว เน้นเออ <laughs> เอาหมดกัดดิเคี้ยวออกเคี้ยวออกต้องสางใบไม้ออกก่อนพี่น้องยามมันหนามันจะออกยากกวนกวนกวนให้มันเป็นสายไปลงไปอย่าดราม่าเด้อครับเด้อนี่อาหารพื้นบ้านอาหารอีสานบ้านเฮาครับเอาบ่ได้เอาหลายดอก เอาบ่ได้มันเป็นสมเป็นหยังนี่นะ
นี่ทำไมคุณไม่ทาแป้ง
เอออีพ่อก็ลืมครับพี่น้องเคยเบิ่งคลิป
หมดกับดัก
คลิปหนึ่งที่ไปถ่ายอยู่บ้านไอเหลียเฟือครับกีฬาขึ้นนั่นเอาห้างหมูแดง ถ้าแป้งเอือไปบ่กัดอีหลีเด้อพี่น้องบ่หัวาเพิ่นลงไปวูปะนี่ลงแล้วมั้งบ่ทันได้เข้าไปเมืองอยู่ เอาอีกก่อนจักสองห้าง อู้ยกำลังมีใครฝากพี่น้องปาดพอละมั้งใส่ต้มปลาซื้อ
อืม
เอาอีกนะ
อีกข้างหนึ่งกับพ่อ
มันนั่งไงดิ
ข้างใหญ่น่ะกองลงมา
มามาหมด
ปาดออกที่ลูกปาดออก เอาเด้อ กูความจะละเออว้ายเจ็บแขนเลยพี่น้องโอ้ยหมดกัดเออ โอ้ยคลิปนี้พี่น้องท่านบอเหมาะสมกับขอโทษขออภัยครับ อันนี้เนี่ยเราอยู่ในกินเศร้าอีสานพอแล้วไปใส่ต้มปลาแล้วพี่น้อง นี่บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่บักขามเอออ่ะจากพี่จากน้องไปก่อนสวัสดีครับ หมดกัดโอ้ย